การตรวจอุจจาระความถี่เนี่ยควรตรวจทุก 1 ปีครั้ง ถ้าเกิดว่าเราไม่มีความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็ง คนที่อยู่ในช่วงอายุ 45-75 ปี เพื่อนๆควรที่จะตรวจเช็คมะเร็งลำไส้ เพราะว่ามีความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งลำไส้นะคะ ยิ่งใครมีพันธุกรรม ก็ยิ่งมีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งลำไส้เพิ่มสูงขึ้นด้วยนะ การตรวจ Fecal Occult Blood Test เนี่ย นอกจากตรวจมะเร็งลำไส้แล้วยังสามารถตรวจแผลในกระเพาะอาหาร ตรวจริดสีดวงทวารหนัก ตรวจการติดเชื้อในลำไส้ ตรวจเนื้องอก ตรวจติ่งเนื้อ แต่ถ้า Fecal Occult Blood เป็น positive เนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะเป็นมะเร็งเสมอไปนะคะ เพราะมันมีหลายโรคที่เกิดเลือดออกในทางเดินอาหารได้ ไม่ว่าจะเป็นแผลพุพองในทางเดินอาหารนะคะโรคผนังลำไส้ใหญ่ขยายใหญ่ขึ้นนะคะโรคผนังลำไส้ใหญ่ที่ขยายขนาดใหญ่ขึ้น ก็จะทำให้มีอาการท้องอืด ปวดท้อง ปวดทวารหนัก อ่อนเพลีย หรือโรคโลหิตจางจากการที่เม็ดเลือดแดง มีประสิทธิภาพที่มันไม่ดีพอ